ฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝาก Cetaphil ตัวใหม่ด้วยครับ Duo เอส เอ ใช่ไหมครับ ใช่ ก็มีทั้งตัว Cleanser กับ Lotion ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
อ่ะพี่ถามเรื่อง feedback คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทำไมเฟิร์ส
อาร์ แอล แอลค่ะ
แอล ที่ผ่านมาเออ
เออทำไมเขาตามใจเราทุกอันเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เขาเขาตามใจเขาตังเรื่องเพลงอะไรนะ ยักษ์ไหล่ครับยักษ์ไหล่ใช่ส่วนอีกเพลงหนึ่ง
อ่า
You Ever เนี่ยเขาเป็นคนเลือก
อ่า
ใช่ครับแล้วก็คุยกันไว้ว่าเราจะเลือกคนละเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้ทำเพลงยักษ์ไหล่กับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อทุกคนอาจจะเคยเห็นภาพข้าวตังแรปมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยเห็นภาพเฟิร์สแรปใช่ซึ่งตัวเราเองก็อยากเห็นเหมือนกันครับผมก็พอเขาทำมันออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
วิธีหลอกล่อเขาเรามี
แสดงว่าสิ่งที่เฟิร์สแสดงว่าสิ่งที่เฟิร์สพูดบนเวทีคือความจริงหมดเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ้าว
เอา
โอเค
<laughs> มันเกิด
มืดเลย
Happy birthday
ก็แบบเออวิธีดี
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
วันเกิดใคร
เออ
อ่ะ
เอ่ย
ไปต่อ
ต่ออ่ะต่อต่อต่อ
อ่าวิธีหลอกล่อเราวิธีหลอกล่อเขาเรามีชั้นเชิงมากเลยนะ
เออมันมันมีวิธียังไงทำไมเขาถึงเคิร์มโดยที่ไม่รู้ตัว
เออ
ก็จริง ๆ เรื่องจริงครับที่เขาโทรมาบอกเราว่าเปลี่ยนเพลงได้ไหม
เออ
เออเราก็เลยบอกว่าลองดูก่อน ลองดูใหม่อะไรเงี้ย ลองสักสองสามวันแล้วก็โทรมาใช่ครับ
เออ
แล้วก็เขาก็โทรมาบอกว่า แต่ครั้งเนี้ยโทรมาพร้อมกับเพลงมาให้ข้าวตังเลือก เพลงใหม่ประมาณสองเพลงมาให้ข้าวตังเลือก ลองเปลี่ยนเป็นเพลงนี้กับเพลงนี้ไหม ครั้งก็เลยบอกว่าเอาเอาอีกหน่อยนะลองอีกหน่อยลองอีกหน่อย แล้วโทรมาครั้งที่สามก็ถึงจะเป็นบอกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ ครั้งก็เลยตอบไปว่าขอลิขสิทธิ์ไปแล้ว
เออ
อันนั้นอันนั้นจริงปะคือหรือหรือแค่บอกว่าอยากให้เขา
อันนี้เรื่องจริงเลย เรื่องจริง
เออเออ
ขอลิขสิทธิ์ไปแล้วครับ แล้วเราก็ตบท้ายด้วยคำว่าไม่เป็นไรมึง
อืม
กูก็ยังร้องไม่ได้เหมือนกัน เพราะเพราะต้องบอกว่าเพลงยากจริงครับ
ทำไม
พวกพวกจังหวะพวกคำอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมีความมีความรัวมีความเขาเรียกลิ้นพันประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากทำสิ่งนี้กับเขาจริงๆ
เออ
เพราะว่าเราอยากเห็นภาพภาพเราแรปด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันคงจะเท่มากๆอะไรเงี้ยครับ
ทำไมข้าวตังถึงอยากเห็นเฟิร์สแรปกับเรา
อยากขายเท่
อ๋อตอนแรก
และและและ
ตอนตอนตอนแรกเขาเป็นคนนิ่งๆ
เออและและ
cool ๆเราอยากให้เขาแบบว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ใช่ครับเราเป็นคน ใช่เราเป็นคน cool ๆปีนี้เรามา cool ๆเราก็เลยอยากลองทำใช่
แล้วเขาเทศได้ใจเราไหม
สุดๆจริงๆก็บอกพอพอเขาบอกว่าเขาเขาทำได้แล้วก็เขาเขาทำได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วภาพที่ออกมามันก็แบบ
อืม
happy อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ปลอบปลอบประโลมเขาขนาดไหนเขาถึงจะมีมีความมั่นใจขนาดนั้นนะครับตา
ก็จริงๆเราหลังจากเขาเรียกว่าอะไรครับ หลังจากเราซ้อม blocking ซ้อมเต้นกันที่ตึกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มักจะไปซ้อมร้องเพลงกันต่อ <laughs> ที่คาราโอเกะ
อ่าอ๋อไปติวเพิ่มเหรอติวเพิ่ม
ใช่ ใช่ไปติวเพิ่มแล้วก็เราก็ใช้โอกาสนั้นในการร้องเพลงยักษ์ไหล่ไปด้วย
เออ
ใช่ครับใช่แล้วก็เนี่ยแหละครับซ้อมกับเขา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาตั้งดูหน้าสุดอยู่มากเลยนะเพลงรักไหลอ่ะ
อะไรนะครับ
ดูเหมือนปลดปล่อยตัวเองเหมือนแบบโอ้โหเต็มที่มากกับเพลงนี้
โอ้ชอบจริงๆชอบฟังเอ่อไทเทเนียมอยู่แล้วครับใช่ชอบฟังเพลงแรปฮิปฮอปอะไรอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่แล้วก็มีความสุขด้วยที่ที่ที่ได้ทำกับเขาครับ
อืม
อ่าและอีกหนึ่งซีนที่หลายคนพูดถึงซีนน้องลูกเปรม
อืม
ที่อยู่ตอนที่ถ่ายรูปที่เราจะนั่งติดกับเขา
เบนฟิก
เออเป็น
อืม
อ๋อ
ฟิกเฟิร์สก็แบบว่าดึงกลับมามันเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ยังไงเออเฟิร์สกับบุญเขาเป็นยังไง
มันมันยังไง
อาการเนี่ย
จริงๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคือก็
มันมันขึ้นมาหมายถึงพี่ย้อนกลับไปวันแรกเลยเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
ข้าวตังเป็นคนคุยกับเปรมก่อน
ครับ
คนแรกในค่ายเลย
ครับใช่ก็
ทำไมถึงสื่อสารกับเขารู้เรื่องหมายถึงว่า เออคุย
ทำไม
ทำไมอ่ะอ๋อเพราะเปรมอาจจะเป็น introvert
กับเขาคุยกับลูกน้องลูกเปรมยังไงบ้าง
เป็นว่าเกิด
ด้วยหรือเปล่า
เออ
อ๋อใช่ใช่ก็จริงๆอืมเหมือนเริ่มจากการเตะบอลด้วยกันครับกับเปรมอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เริ่มได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นคนประเภทเดียวสไตล์เดียวกันมั้งครับไม่ใช่สไตล์เดียวกันคือหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตกันเนิบๆเรื่อยๆไปเปื่อยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ก็เลย
nature เดียวกัน อ่า
ก็เลยแล้วก็หลังจากเหตุการณ์ที่อะไรนะเปรมครับ
เอ
อ่าใช่แฮชแท็กเปรมครับ
อะไรที่
อ
เออนั่นแหละเฟิร์สก็เปลี่ยนไป
เออคือตอนนั้นเราไม่เคยรู้จักเปรมมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักเปรมมาก่อนแต่ข้าวตังอะเคยเจอพี่บุญเมื่อนานมาแล้วครับใช่ใช่
ไม่เคยคุย อ่า แล้วตอนที่เขาไปคุยคิดว่าเขาคุยยากไหมเพราะเปรมมันค่อนข้างเงียบ
อืมไม่ยากครับจริงๆเปรมน่ารักน่ารักมากหมายถึงว่า
เงียบมาก
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเฟิร์สก็จะตัดช่วงนี้นะเฟิร์สก็
เงียบ เอ
เอ
เออ
อ
อ
อันน่ะเรามาใส่ไฟกันหรือเปล่าเนี่ย
เออแต่เราแต่เรามั่นใจยังไงว่าเราจะคุยกับเขาได้รู้เรื่อง
เออมันมันในการสื่อสารกับเปรมมันเขาค่อนข้างบางคนบอกว่าเปรมเงียบไม่รู้จะคุยยังไงแต่เขาตั้งมีวิธีไหน
ครับ ครับ
ที่จะละลายพฤติกรรมเขา
เออจริงๆก็ไม่มีครับเราจริง ด้วยความที่เขาเงียบแล้วเราก็เงียบหมายถึงว่าการนั่งอยู่ที่ที่เดียวกันมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะการเงียบนั้นสบายใจ
เอาใช้จิตสื่อสารกันได้
ใช่หมายถึงว่า
อะไร
หมายถึงว่าเราเราเราเวลาเรามีเรื่องอะไรเราก็พูดแล้วเขาก็พร้อมรับฟังแล้วก็เวลาเขาพูดอะไรเราก็รับฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็จะไม่ได้หวือหวามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่างคนต่างเงียบแล้วต่างคนก็ต่างฟังอะไรอย่างเงี้ย
ฟัง
อ่า
ใช่ครับ
เออ
แล้วแล้วพอเขามาเรียกเรียกคุณเปรมหรือเรียกไงเรายิ่งไปแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ครับ
ยิ่งเคิร์มไปกันใหญ่หรือว่าแบบว่ายิ่งแบบ
เคิร์ฟเคิร์ฟอะไร
ไม่ยิ่งแบบว่าโอ้น่าสน หมายถึงว่าตอนที่เขาเรียกอ่ะเราเรียกเขาจะว่าคุณเปรม
อ่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโดนเฟิร์สอีก
ก็เห็นก็เฟิร์สก็เข้าไปถามไงว่าก็ในไลฟ์สดไงที่เขาถามว่าเออเฟิร์สหมาแก่อยู่บ้านไป
ผมโดนเฟิร์สอีกฮะ ครับ ครับ
เออตรงนั้นเป็นไงบ้างตอนนั้นอารมณ์เฟิร์สก็เป็นยังไง
จริงๆ เนี่ย
เป็นอะไรเขาถาม
ยังไงมัน
เขากำลังกลัวโดน
ยังไง
มัน
หยิก
เขาตังช่วยอธิบายเป็นคำพูดที่พี่ฟังหน่อยลูก
ว่าโดนกูโดนเฟิร์สอีกเหรอ
ใช่แต่จริงๆเฟิร์สก็โอเคเฟิร์สหมายถึงว่าเราเล่นกันอย่างนี้สนุกสนุกอยู่แล้วครับใช่ happy happy เราก็ชอบแหย่เขาอะไรอย่างเงี้ยพอพอเขาพอเห็นเขามีเริ่มมีอาการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออ
happy
อาการเขาเป็นไงอาการเขาออกยังไงส่วนมาก
ไม่รู้แต่เขาแปลกไปนะครับ
เอ
แปลกยัง
ใช่
อ
จริง
ไงบ้าง
รู้สึกไหมรู้สึกว่าเขาแปลก
จริง
เออแปลกยังไงบ้าง
ไปนะ
คือช่วงนี้คือทำไมอยู่ๆคือแบบเออ
หงุดหงิดตลอดเวลา
เออใช่
สิ่งที่คนอื่นทำได้เฟิร์สทำได้ตลอด
อาจจะขาดน้ำตาล
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ครับ
เออ
เลยเติมบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอออย่างตอนนั้นเราแกล้งมาตอนที่ต้องเป็นฟิกที่ต้องนั่งกันอ่ะแล้วเราไปนั่งติดกับเขาอ่ะ
ครับอันนั้นแกล้งอันนั้นแกล้งตั้งใจแกล้งครับสนุกดีครับ
ติดกับน้อง อืม
ไม่กลัวเขาแกล้งกลับบ้างเหรอ
ใช่ ไม่ค่อยกลัวแต่จริงๆคนที่น่ากลัวที่สุดคือพี่ฟอสที่อยู่ข้างๆนะ เพราะหลังจากกลับไปเช็คทวิตเตอร์คือเห็นเห็นพี่ฟอสมา เล่นจริงๆเล่นกับพี่ฟอสบ่อยกว่าอีก
เออ
เออใช่ใช่
เออ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละเออสนุกดีครับสนุกดี
แต่เหมือนเราเกรงใจ
เฟิร์ส
เฟิร์สอยู่นะ
ครับ ก็เขา
กัง
แปลกๆไปอะสิก็
เราสัมผัสได้ไหม
มีอะไรอยากจะ
เออ
สัมผัสได้ไหมว่าเขา
เออง้อเขาไหมง้อเขาไหม
คุกรุ่นเขางอนไหมหรือว่าเขาแบบมีอะไร
เออ
เขาไม่งอนหรอกเขาไม่งอนหรอกเขาก็คงเล่นขำๆอะไรของเขา
ในใจ
เนาะ
เงี้ยครับ
แต่เราดูไม่มั่นใจว่าเขาเล่น
แต่แต่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่
แต่เราดูไม่ขำ
เราดูไม่มั่นใจว่าเขาเล่น
ขำนะ
หรอ
ขำ
เออเออเขาตังออกอาการอยู่แล้วตอนนี้เหมือนว่าเออเฟิร์สไม่น่าจะขำอ่ะ
หรอหรอดูไม่มั่นใจเหรอ หรอ
เออลองถามเขาไหมดูลองฝากถามเขาดูไหมคะ
เออฝากถึงน้องฝากถึงเฟิร์สก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะก็ช่วยผมแก้ข่าวหน่อยละกันถ้าอย่างนั้นน่ะ
เออ
อ่าแล้วมีอะไรจะฝากถึงน้องลูกเปรมไหม
ครับ
ลูกเปรม <laughs> น้องลูกเปรม
น้องลูกเปรมเขาเพิ่งเขาเป็นน้องใหม่ในค่ายเรา
เออ
อ๋
ไงมีอะไรฝากถึงน้องลูกเปรม
น้องลูกเปรม
อ
ไหม
ถ้าผมก็เนี่ยแหละครับถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะมาอยู่ด้วยกันได้เป็นกวนเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเปรมเขามีพี่บุญดูแลอยู่แล้วอะดิ
เรือผีไหมเรือผีไหมเดี๋ยวมันมีเรือผีนะ
ใช่ฮะ อย่าพูดอย่างนั้น
โดนหยิก
เอ้ยเออ
ใครหยิกเฟิร์สหยิก
พี่บุญด้วยตอนเนี้ย
คือตอนนี้คำว่าตอนนี้คำว่าเปรมครับเป็นคำต้องห้ามแล้วหรือเปล่า
ครับก็
ห้ามนะคะเขาเรียกได้คนเดียวนะคะ
ก็ไม่เชิงต้องห้ามหรอกเออ
เราลองเรียกเราลองเรียกคนของเราดูบ้างสิ
ครับ
เออจริงๆเคยเรียกมาคุณเฟิร์สครับ
เฟิร์สครับ
เออ
ดูดู
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัด
โอเค insert
เออโอเคค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆไม่ค่อยถนัด
ถ้าตังอย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจอกัน
เขาแต่เขาแต่บอกไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินไม่ชินเท่าไหร่
คุณเปคุณเฟิร์สครับ
อ่ะเขาตังเขาตังมาทางนี้ค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
คุณเฟิร์สครับคุณเฟิร์สครับถ่ายให้หน่อย
อ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยว
โอเค
อาจารย์เขาเนี่ย
อ่ะเขาตังก็
คุณเฟิร์สครับ
เฟิร์สครับ
ครับหน่อยสิ
เสร็จแล้วต่อก็มีนะเหลือบตามมานิดเดียวลูกก็นี่นะโอเคขอบคุณค่ะ
อะไรอ๋อ
โอเค
อะไร เขาตามก็มีค่ะ
ใจเย็นทุกคนใจเย็นลองเรียกเขาตังครับ
อ่ะเขาตาม
โอเคครับ
อ่ะเขาตาม เขาตามครับ
เออ
เปลี่ยนท่าหน่อยครับเขาตาม
นี่ครับเออ ไปเรื่อยครับ
เขาตามครับ
ก็ตังครับก็ตังครับ
เขาตังครับมาทางนี้ละ
ไหนครับไหนครับ
เขาตังฮะเขาตังมองมองกล้องยายหน่อยเขาตัง นี่เขาตัง
ครับ ขอบคุณครับ
ก็เอมี่มานี่ไง
ครับ
ก็ไม่รู้ถ้าเกิดเขาออกมาก็
ลูกเธอพูดได้ไหม
ยังพูดไม่ได้
อะไรนะครับ
ลูก
เรื่องอะไรครับ
ยังพูดไม่ได้
ลูกเธอพูดได้ไหม
ยังพูดไม่ได้ใช่ไหม
ยังพูดไม่ได้ครับ
เออเห็นวันก่อนถามอยู่ว่ายังพูดไม่ได้
อ่ะ คุณครับ
เธอเธอต้องสอนละ
เธอต้องสอนให้น้องพูดนะ
เร็วเร็ว
น้องจะได้ช่วยทำงาน
ได้น้องเพิ่งเพิ่งคลอดก็เลยยัง
เออ
เอ
ยังพูดไม่ได้
อยังต้องตามไปเชิญครับ
ครับ
ถ้าน้องช่วยทำงานโอเคไหมแต่คนบอกไม่โอเคหมดเลยนะ